สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทอดหมูแดดเดียวค่ะ ทอดเพื่อ FC ทอดเพื่อพี่น้อง ทุกๆท่านนะจ้า แวะมาทานมากินนำกันนะจ้าส้มตำตำบักถั่ว จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนี้ก็ทอดอยู่ในกระทะอยู่นะจ้าเนาะ นี่ค่ะ มีหลายไม้พร้อม เพื่อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆกับตำบักถั่วบักแตง จ้า มื้อนี้อากาศออกเย็นๆแน่โอ้ยสบาย อากาศดีอยู่พระราม 3อากาศดีมื้อนี้ ผู้เทื่อฮ้อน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  แล้วมื้อนี้โอ้ยอากาศ จะมันเย็นสำบาย อยู่กรุงเทพนึกว่าสิบ่มีหน้าหนาวนำหมู่ ได้จักมื้อเนาะหน้าหนาวนี่เนาะ อากาศแบบนี้ดีมากบ่เฮ็ดให้คนหงุดหงิดเนาะจ้า บ่เย็นมากพอดีพอดี เฮ็ดให้อารมณ์ก็ดี คันอารมณ์ถ้าอากาศร้อนโอ้ยอารมณ์ร้อนนำอากาศ เนี่ยอากาศลมออกช่วยๆโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย จั่งใดสิได้เมือ เข้าปีที่ 3แล้วเราได้กลับบ้านอยู่ ให้เขาเจ้าเฮ็ดนาให้ก็บ่ได้กินข้าวดอกบ่ได้เมือ ข้าวก็ขาดทุน ให้แต่ค่าเกี่ยวค่าไถ ค่าปุ๋ยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยจะแม่น ชีวิตมนุษย์ต่อไปนี้สิเฮ็ดจั่งใด พี่น้องเอ้ย จะแม่น บ่คือสมัยพ่อแม่อยู่ ไถเองดำเองลกกาเอง พอมาปีตกมาปีลูกเต้าลูกหลานมีแต่ความมักง่าย มีแต่ความสบายเนาะค่ะเนาะโอ้ยบ่ได้ว่าไผเด้อค่ะขออภัย เว้า คือสมัยตะกี้นะจ๊ะเนาะ อย่าถือสาผู้ข้าเด้อค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลยคิดฮอดพี่น้อง ผู้อยู่ต่างประเทศผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะทุกๆท่าน คิดถึง ขอฝากช่องน้อยๆนะจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อปานใดสิถึงพันเนาะเฮ็ดอยู่นี่ โอ้ยแล้วแต่พี่น้องสิเมตตาเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิไปเฮ็ดคลิปแบบใด เฮ็ดคลิปไปตามล่าหาหวยก็ไปบ่ได้ ผู้เดียว อยู่กรุงเทพฯ ไปจักสิไปหาไสหวยก็ได้ ก็บ่ขูดนำต้นกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ขูดนำต้นกล้วยมื้อวันพัก ขอนำแม่นางธรณี โอ้ แม่นางตานีเนาะจ้ะเนาะ เว้าผิดขออภัยหลายๆ เว้าหลายยายห่างก็มาสิจบคลิปแล้วเด้อจ้ะ ไปกินนำกันเด้อจ้า หมูแดดเดียวเสียบไม้ไว้นี่ค่ะ มา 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 ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า